ไอ้กิฟไหมล่ะ
ได้ผ่านไปสักวินสองวินกัน
<laughs>
เอาเลย
Okay, let's go.
ได้
เอาเลยอัดเลย
แต่มัน
เอาไงเล่นไหนแยกทำ
Headshot.
ของแคนไปแบบไม่สั่ง
Double kill.
วางเอนะ
Bomb has been planted.
เฮ้ยกูแตกได้ไงวะเย็ดแค่
เฮ้ยหลัง
ชิบหายแล้ว กลางกลางตุ๋ยเลยกลางตุ๋ยไปเลยเร็วเร็วอ๋องเร็วเร็ว หน้าเอเยอะหน้าเอเยอะอ๋อง หน้าเอตัวนึงหน้าเอตัวท้ายหน้าเอตัวท้ายซ้ายขวาโอ้โห เยี่ยม
มาเลย
แต่เย้
Okay, let's go.
วาร์ปหรือใครวาร์ปวะ
ระวังช้านะ ล็อกกลางไว้ล็อกกลางไว้คนดิล็อกกลางไว้คนดิ เป้ากลางไว้เลย เคมอเคมอเคมอระวังเคมอ
Headshot.
มันเจ็บแล้วไปเอาไม่เอาอ่ะ
ในห้องเอมีเคมอ
ดูดิดูดิมีไหม
ในห้องเอมีมีมีหน้าหันหน้าหัน
เฮ้ยระเบิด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 ต้น
ที่วางตัว
Chain headshot. Chain headshot.
แตกเอ็ดแม่ เอ้า อะไรวะมันโดนได้ไงเนี่ย
วางเอนะวางเอนะ
เอลรอตุ๋ยเลยใจเย็นรอห้องกระจกนี่แหละ วางเอวางไปเลยรอเก็บรอเก็บรอเก็บลงล่างไประวังบันไดหน้าโดด
Bomb has been planted.
รอเก็บรอเก็บ คนเราเยอะกว่ารอเก็บไปเลยสี่สองเนี่ย เนียนดิมไอ้มุ้ยมุ้ยเนียนตรงนี้เลยมุ้ย นั่ง นั่งนั่งนั่ง เอล่อหน่อยเอล่อหน่อยในเออะ มุ้ยเนียนไว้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 
หน้าห้องนะ
หน้าเอตัวหนึ่งหน้าเอตัวหนึ่ง
หน้าเอหน้าเอตัวนึง
เยี่ยม
สวย
ไม่เสียสละชัยชนะไม่เกิด แต่สำหรับหัวแคนเราเขาไม่เคยเสียสละอะไรเลย
ไม่เปลี่ยนสลายเฮียอะไรสัตว์
ขอแคนวิ่งไหนวิ่งตามเลยค่ะ
ชอบเอาหำ
ไม่มีกูเอวางไม่ได้แค่นี้
สละจากต้องเป็นแบบนั้น วางได้
หน้าหันไหมเช็คดิ
โดนควันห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 ัน
ไม่หันไม่หันเอ้ยหัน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 
หันใช่ไหม
ตาย
หันตรงไหน
หันเคาน์เตอร์เนี่ย ไม่ขึ้นว่ะ ก็บอกแล้ว
เฮ้โดนระเบิดเคาน์เตอร์โดนระเบิด
วาง วางตัว
วางเข้าเอวนะ
วางวาง
โอ้ยแม่เคมองเยอะไปไหนกลางตัดดิกลางตัด หน้าเอออกหน้าเอปะ เยี่ยม หน้าเอหน้าเอตัวหนึ่งเยี่ยม โอ้มุ้ยแม่งสุดยอดน้อง
ไม้ไอสัตว์ยิง
เอ้าใครหลุดไปไหนอีกวะ ใครไปไหน
เอา
เอิร์ธไง
All right, let's move out.
อ่อน
มันรีสกอร์ทำไมเนี่ย
โอเค
ถ่ายถ่ายดิถ่ายยัง
ถ่ายแล้วถ่ายแล้วถ่ายแล้วใจเย็น
โอ้ยจะถ่าย <laughs> ยิงไม่ได้ตัว
หลังเอดันว่ะ
เจ๊ก็
เหมือนดันน่ะหลังเออะ
ปั๊มวะ
ปาระเบิดยัดดิ
เรียบแบบลูกเดียว เฮ้ยมันดันออกเกมอเยอะกว่าพี่นาย
ดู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 
ยก L เลยว่ะ โอ้โหเย็น
ไม่หลบระเบิดแล้ว
ตัด สวย มันมี เอ สองมี เอ สอง เจมอเคาน์เตอร์แน่นอนพี่นาย ออกเลย
Headshot.
เอตาย
สอง
หน้าเอยังมี
วางเอแล้วนะวางเอแล้วนะ
ตู้เย็นหนึ่งตู้เย็นหนึ่ง
Bomb has been planted.
หน้ากาก
Chain headshot.
แตก
หน้าเอเดียว ห้องกลาง
เอิร์ธทำไมมันอยู่ฐานเอิร์ธ
ขวาขวาขวาประตูขวา
ดันซ้ายแล้ว
หลอยดิเอิร์ธหลอยดิเอิร์ธเอิร์ธหลอย เยี่ยมน้อง
ตัวเดียวตัวเดียว
อยู่ไหนวะหลังเปล่าเย็ดเข้มันหายไม่เห็นหลังเอเปล่า
น่าจะหลังเอ
นี่
เดี๋ยวสองกลาง
ถ้ามันได้อย่างนี้นี่
เอ้า
หลังว่ะซากเลย
หลังหลังหลัง
กลางแล้ว กลาง กลางห้องกันนะ ที่วางที่วาง
Bomb exploded.
ตัดได้
Mission success.
ถ่ายแล้วถ่ายก็มาถ่ายตอนตีสติงที่โหล
Okay, let's go.
แล้วกูติดลบอีกต่างหากทีนี้ ตายกู
ระวังหลังเอชาร์จนะ
บอกตา
สวย โอ้
โต้หน้าเอ็นนะ
แตกเหรอ ระวังระเบิดลงหลังเอนะสวย
สวยสวย
เข้าแล้วเอเข้าแล้ว
Double kill.
ยอดเยี่ยม
Win.
โอ้โห
ยอด
ตายกู